นะคะ เรามีความยินดีและภูมิใจนำเสนอละครเวทีเรื่องอิ่มบุญที่รักค่ะ ใครอยากดูตบมือให้หน่อยค่ะ โอเคค่ะ งั้นเรามาชมกันได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
ขอนำเรื่องโดยคุณยายจันแรมณ บางบอนค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนัก เดี๋ยวฝนก็ตก เดี๋ยวแดดก็ออก ปรับตัวไม่ทันเลย แล้วหลานสาวฉันหายไปไหนเนี่ย ตั้งแต่เช้ายังไม่เห็นเลย
อยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงชาติ ติ๊กชาอยู่ได้ตลอดวัน เจ้าหนูที่มีเวลาทำงาน ใครบ่นถึงฉันจะมาเชยมาเชย
ฮัทใช่ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณยายค่ะ ยายบอกแล้วใช่ไหม ว่าจะไอจะจามน่ะ ก็ควรเอามือมาป้องปากนะอ๋อแล้วอีกอย่างเวลาพูดอะไรน่ะ ให้ลงหางเสียงด้วยเจ้าค่ะสิ เฮ้ย เด็กสมัยนี้นี่นี่ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะฮัทใช่ เหตุใดเล่าเจ้าถึงได้จามมิได้หยุดมิได้หย่อนถึงเพียงนี้ เมื่อวานหนูไปตากฝนมาน่ะเจ้าค่ะ เหตุเป็นเช่นนี้เองหรือ โอ้ทำไมรู้สึกเหมือนจะฮ่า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 ใช่ ในขณะนั้นเอง ฮ่าฮ่าในที่สุดข้าก็ได้เข้ามาในร่างกายของเด็กคนนี้ พวกเองคอยดูเถอะข้าจะเทคโอเวอร์แพร่กระจายทั่วร่างกายเลยว้าฮ่าฮ่า สุดยอดเลยพี่ แต่พวกเองระวังไว้นะเว้ยอย่าให้พวกเมเตอร์ขาวมันรู้ตัวล่ะ
รับทราบค่ะเหรอเนี้ย
แน่นอนแน่นอน เอาอยู่ งั้นพวกเราลงมือแพร่เชื้อกันเลย Stop
หนูนี้เป็นเด็กขยันตื่นเช้าทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ พ่อแม่หนูไม่ต้องปลุกเพราะหนูเป็นลูกที่ขยันมันเพียร
พี่เป็นอะไรคะ บีบีมาค่ะ เออว่าไงโอ้โทรมาบ่อยจังเลยทำงานอยู่
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจริงชื่อปริศนา ชื่อเล่นชื่อนาเดีย อยู่ม.5/1 ค่ะ เรียนเก่งมาก วิชาที่เรียนเก่งที่สุดก็วิทยาศาสตร์ สูตรอะไรก็จำได้หมดอะ H2O2H เนี่ย เครื่องเนี้ยมีคนเดียวในโรงเรียนนะเนี่ย ถ่ายรูปไม่ได้ ส่งข้อความก็ไม่ได้ โทรออกก็ไม่ได้พกไว้เก๋ๆเก๋ปะล่ะ
เนี่ยนะ เด็กบางบอนยุคใหม่อ่ะ ใส่ใจสุขภาพ สุขภาพที่สดใสย่อมอยู่ในร่างกายที่แข็งแรง แต่ ถ้าบังเอิญไอ้เจ้าพวกไวรัสเกรียนๆพวกนี้มาอยู่ในร่างกายของเรา จะทำให้ร่างกายของเรานั้นอ่อนแอ เฮ้ย กล้าดีไงมาหาพวกฉันเกลียดฮะ หุบปาก
ที่จะไม่ฟังกันเลยใช่ไหม บอกแล้วไงว่าอย่าพูดสวน มันทำลายสมาธิข้า เวลาข้าพูดอะช่วยฟังข้าบ้างสิวะ
ไวรัสเข้าจู่โจมทำลายต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง
รายงานครับท่านหัวหน้า ตอนนี้ไวรัสเกรียนๆได้แพร่กระจายไปทั่วร่างกายแล้วครับ โอเค รับทราบจัดกองกำลังสายลับเซลล์ B ไป ได้ค่ะ เซลล์ T รับคำสั่งขอให้พวกเจ้าไปตามเก็บเซลล์ที่ติดเชื้อ เพื่อป้องกันการลุกลาม รับทราบเก๋อ่ะ และแล้วเม็ดเลือดขาวก็เดินทางไปกำจัดไวรัส
พวกเขาเดินทาง เดินกัน รู้สึกจะชิลกันเกินไป ไงพวกเขาเดินกัน slow motion แบบนั้นข้าเองก็ไม่รู้ กระทั่ง
เม็ดเลือดขาวนั้นมีอยู่หลายชนิด หลายหน้าที่ ชนิดที่กำจัดไวรัสคือเจ้านี่ เจ้านี่คือเม็ดเลือดขาวมีชื่อสากลคือลิมโฟไซต์ เจ้านี่เป็นหัวหน้าที่ร้ายกาจมาก มีลูกน้องที่น่าสะพรึงกลัวอยู่สองหน่วย คือเซลล์ B เป็นสายลับที่คอยจดจำใบหน้า และเซลล์ T ที่คอยกำจัดเซลล์ห่วยๆออกไป ขณะนั้นเองเม็ดเลือดขาวก็เดินทางมาพบกับไวรัส เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะพวกแก ข้าจำพวกไวรัสเกรียนๆพวกนี้ได้ มันเคยมาเยี่ยมเยียนเราอยู่ พวกเราแบ่งตัวกลายร่างเป็นพลาสมาเลนเจอร์ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เม็ดเลือดขาวยังไงล่ะกะ งั้นเราสู้กันด้วย dancing จบปะ โอเค ซึ้ง
อะไรไม่ไหวแล้วนะ
กลัวที่ไหน กระใจเรานะ ใน ว่าไม่กล้าไปจะให้ลุยตอนนี้เลยก็ยังไหว เธออย่าถอยถอยไปซะก่อนเดี๋ยวรู้กัน
獨自在山坡，高處未算高。命運在冷笑，暗示前無路。浮雲由身邊發出警告，我都是半路。
ปลาสลิด ไอทองหยอดเครื่องแข็งต่อมา
เฮ้ย แพ้ได้ไงอ่ะไม่ยอมไม่ยอม เฮ้ย ชนะอ่ะ ขอบ้างขอบ้าง music มา
มาทำไมให้อายบ้านนาเรา ไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงเจ็บในสวงกลับมา ทำไม
เลิศอ่ะ เราจะต้องชนะ เพราะชุดฉันกล้า ฉันนี่แหละต้องชนะ ต่อไปหน้าที่เราจัดการเอง โอ้ยพวกเจ้าทำบ้าอะไรไม่ได้เรื่องเลยดูข้านี่มา
บอกลาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง จะฉันบอกรักเธอ อยากบอกกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
กับผมขณะนี้ติดชบูรณ์พ้นข้าศึกระยะ 200 เมตรขออนุญาตทำการยิงปืนใหญ่ทั้งหมด 3 นัดครับผมฟีตูมฟีตูมฟีตูม และแล้วพวกเราก็แพ้เก็บเม็ดเลือดขาวอีกแล้ว อีกแล้ว เมื่อเม็ดเลือดขาวเป็นฝ่ายชนะ สุขภาพที่แข็งแรงก็ได้กลับคืนมา เดียนว่าพวกเราอ่ะเหมือนแม่บ้านเลยนะคะที่ต้องมาตามเก็บกวาดแบบนี้นะจริงด้วยค่ะคุณน้องเป็นเม็ดเลือดขาวเหมือนกันแท้ๆทำไมต้องมาทำงานแบบนี้ด้วยก็ไม่รู้ แล้วจะกินกันไหมยะหล่อน เดี๋ยวก็ตกงานหรอกยาแล้วจะหาว่าสวยไม่เตือนชิ
สวยเสีย เปรี้ยระเบิด
ในที่สุดเม็ดเลือดขาวซึ่งเป็นภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติของร่างกายมนุษย์ ก็สามารถที่จะเอาชนะเหล่าสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายได้ ถ้าน้องทุกคนนะคะมี